นายธีรพัฒน์ นาวายน ระดับชั้น ปวส หนึ่งทับหนึ่ง ช่างยนต์ รหัสนักศึกษา หกสี่สามศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ หน่วยฐาน SI เป็นหน่วยที่ระบบหน่วยวัดระหว่างประเทศกำหนดไว้เป็นพื้นฐาน โดยหน่วย SI อื่น ๆ ที่เรียกว่าหน่วยอนุพันธ์ SI จะเกิดจากการนำหน่วยฐาน SI มาประกอบกันทั้งหมด หน่วยฐาน SI มีทั้งหมด เจ็ด หน่วย ได้แก่ เมตร สำหรับวัดความยาว กิโลกรัมสำหรับวัดมวล วินาทีสำหรับวัดเวลา หน่วยอนุพันธ์ เกน คาทัส คูลอมป์ จูล ซีเมนส์ ซีเวิร์ต นิวตัน ปาสกาล เทสลา เบคเคอเรล ฟารัด เรเดียน ลักซ์ ลูเมน วัตต์ เวเบอร์ โวลต์ สเตอเรเนียน องศาเซลเซียส โอห์ม เฮนรี เฮิรตซ์ คำนำหน้าหน่วย SI ในระบบ SI คือสัญลักษณ์ที่ถูกนำมาวางไว้หน้าหน่วยมีจุดประสงค์เพื่อให้การแสดงปริมาณมีความกะทัดรัดมากขึ้น สัญลักษณ์เหล่านี้จะเข้าไปคู่กับหน่วย จึงมีผลเท่ากับการเพิ่มหรือลดขนาดของหน่วยนั้น ดังแสดงในตาราง ตารางที่หกแสดงหน่วย SI ปริมาณ หน่วย สัญลักษณ์ พลังงาน อิเล็กตรอนโวลต์ มวล หน่วยมวลอะตอม ความยาว หน่วยดาราศาสตร์